โอ้ย้ายบ่ออีกแล้วครับ ทีมงานเสียโดม <laughs> บางโคลนยังทนอยู่นะ ยังไม่หลุดนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ วันนี้ย้ายมาทำงานหมู่บ้านครับทำงานชาวบ้านโอ้ อู้หลวงกลับเลยแบบนี้ เหนื่อยเลย ฮึบ โอ้ จะลงล่างวะอาจารย์กี้ ลงได้ไหมนี่ โอ้ไม่น่าจะได้ครับ มา โอ้สองคันนี้เขาวิ่งตามตูดกันตัวนี่ สวัสดีไปยังทีมงานครับทีมงานพงศกร เสียโดม วันนี้แยกสองทีมครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีมหนึ่งครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะลงล่างหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดินจะหมดแล้วแต่ นี่ ลงไหมนี่ แต่ดินจะหมดแล้วเด็ ไม่ใช่จะต้องย้ายบ่ออีกแล้วอ่ะ เออ อีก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  โอ้อากาศร้อนมากเลยครับวันนี้ สี่สิบกว่าองศาครับ ไป นี่ อ่ะเจ้านมเย็น เดี๋ยวติดโบแน่นอนคันนี้นะครับ น่าจะเป็น เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ ครับ เพิ่มความแรงให้เขาหน่อย น้องมะนาวเมื่อวานก็ จบข่าวครับโอ้โห ยางระเบิด <laughs> ใกล้จะได้เปลี่ยนแล้ว น่าจะเล่นยางแท้ไปเลยมั้ง เอ้ผม มียางสี่เส้นแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปอัดอยู่ไหนเนี่ย อัดมาใช้ก็ได้นะ หล่อเย็นนะใช่ไหมยางหล่อเย็นดีไหม แถวสุรินทร์มีที่อยู่มีที่อัดอยู่นะมีที่ทำอยู่ แต่ไม่รู้มันจะใช้ได้ดีไหม หล่อเย็นนะ อันนี้เอามาใช้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอ้มาตรฐานจริงเลยไป นี่ ได้ยินเสียง เอ่อเหมือนเสียงลูกปืนคาดเลยครับ ลงล่างไหมลงล่างไหม จะลงล่างเปล่า เนี่ยเหมือนโกยดินแห้งมาแล้วนั่น ผมว่าน่าจะลงเลยครับเพราะว่ามันมันตื้นเกินนั่นนี่ ลงหรือเปล่า โอ้น่าจะไม่ลงครับ ลงล่างไหมนี่ ลงตอนไหน เออจัดไป เออ จานกี้ครับ งานนี้มีลงล่างครับ มันแน่นอน เสียผู้ รถสวยเมืองประโคนชัย จากอู่สงวนศักดิ์ เมืองตะลุง นะครับประโคนชัยเขาเรียก ตะลุง เดี๋ยวอาจารย์กี้เอาดินตรงนี้ออกก่อนนะครับเราจะทำทางลงไป อ้าวเปลี่ยนระแนงแล้วเหรอ โอ้ เปลี่ยนเป็นระแนงเดียวครับ โอ้ ยังไงเนี่ยฮะ ตอนแรกยังเป็นสองไม้อยู่ตอนนี้เป็นไม้เดียวแล้วครับ ไล่เบาหรือเปล่า ตักได้ไวอยู่ครับ ขับทุกวันก็อย่างนี้แหละ โอ้ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีนะ พูดเรื่องคดีอันนี้ดีกว่าวันนี้ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องครับ โอ้ สุดยอดตายเกือบยี่สิบศพ นะครับถ้าใครดูข่าวก็คงจะรู้ว่า นางสาวออ่างนะครับ เออไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขา เพราะว่าคนตายนี่ คนตายนี่พัวพันกับนางสาวคนนี้ทุกคนเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เพราะว่าวางยา ฆ่าล้างหนี้ เออ ก็คือมีแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับแล้วก็วงแชร์ ตอนนี้ข่าวนี้กำลังมาแรงเลยครับ ดูแล้วก็หดหูใจทำไมทำกันได้ลงคอ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยครับที่ตายนะครับ อ๋อ ไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ ข่าวแบบนี้นึกว่ามีแต่เมืองนอก แต่เมืองนอกก็ไม่ค่อยจะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่ฆ่าฆาตกรรมต่อเนื่องนี่น่าจะเกี่ยวกับ ความรุนแรง อ่ายังไง คือดูหนังมากไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำตาม แต่อันนี้คือฆ่าล้างหนี้ครับ คือมันมัน มันมันเชื่อได้เลยครับว่าว่าเออเป็นกับผู้หญิงคนนี้แน่นอนครับเพราะว่า คนที่ตายรู้จักผู้หญิงคนนี้ทุกคนเลยครับ และก่อนตายก็จะไปกับผู้หญิงคนนี้เป็นคนสุดท้ายด้วย มีการโอนเงินให้อะไรอย่างงู้นอย่างงี้โอ้เยอะแยะไปหมดครับลองไปติดตามดูครับ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรครับก็เล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ อืมเพื่อนมนุษย์มนุษย์ฆ่ากันเองตอนนี้ เพราะอะไรเพราะเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตต้องใช้ให้เป็นนะครับ อย่าไปโลภมากนะครับ อยู่พอมีพอกินก็พอแล้วครับ ความโลภนะครับ ทำให้คนเราทำได้ทุกอย่างครับ คือโลภได้แต่ว่าอย่าไปทำอะไรที่แบบไม่ดีครับ อ่าโลภอะโลภได้ครับแต่ว่าต้องทำอะไรที่มัน เอ่อไม่ผิด ไป โลภก็เออทำงานไปหาเงินไปนะครับ ไม่ใช่โลภแล้วก็ ทำร้ายคนอื่นนะครับ ฝนจะตกแล้ว ความโลภก็มีกันทุกคนเลยครับผมก็โลภครับ แต่ผมก็โลภไม่มากนะครับ ก็โลภแบบ พอมีพอกินนะครับ เอาเท่าที่ ตัวเองอยู่ได้ตัวเองอยู่รอดนะครับไม่เบียดเบียนใครครับ ก็ตามข่าวตามที่ตำรวจเขาสืบอยู่ครับก็คือผู้หญิงคนนี้ใช้ เอ่อไซยาไนด์นะครับ ไซยาไนด์ในการเอ่อผสมกับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะครับ ให้เอ่อ ให้เพื่อนกิน วันนี้ฆ่าเพื่อนเลยนะ คือมันเป็น เพื่อนอยู่ในกลุ่มวงแชร์ครับ อืม เพื่อนอยู่ในกลุ่มวงแชร์ นะครับก็ทยอยตายกันเรื่อยๆครับ โอ้น่ากลัวครับผู้หญิงแบบนี้ ขนาดผัวตัวเองยังฆ่าครับ ผัวตัวเองก็ตายนะครับ เป็นข่าวสะเทือนขวัญ โอ้พอละมั้ง ไปไป โอ้ ตามตูดกันติดๆเลยอ่ะ ใครจะเป็นคิวต่อไปครับ ใครจะเป็นคนลงคนแรก โทงโทงมา ไฟยังสว่างอยู่ครับไฟถอยไฟเบรก ต่อธงตอนนี้ก็ เริ่มคิดเยอะแล้วเพราะว่า ลูกใกล้จะคลอดนะครับต้องขยันหาเงินนะครับ ก็มีงานให้ทำทุกวันอยู่นะครับช่วงนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะ ปัญหาคือฝนนี่แหละอาชีพนี้ฝนตกมาก็ทำงานลำบาก อ้าว ถอดระแนงออกแล้วนี่ โอ้วิ่งงานเที่ยวต้องถอดระแนงออกครับเดี๋ยวมองไม่เห็นดิน <laughs> คือคนโซนนี้เขาจะมองดินจากกระบะนะครับมันก็เลยต้องถอดระแนงออกนะครับ ไม่เหมือนโซนอื่นนะ โซนอื่นมองไม่เห็นดินเขาก็วิ่งได้นะ อันนี้ต้องมองเห็นดินครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนลงบ่อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ไฟถอยสว่างดี พยายามเช็ครถดีๆนะครับ ถ้าเช็ครถดีก็จะ เอา เอาระแนงอะไรมาใส่นั่นนะ โอ้ โอ้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ นึกว่าใส่ยูคามาไม่ใช่ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ